สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่าน เข้าสู่การพยากรณ์ของราศีเมถุนนะคะ และนี่คือดวงประจำเดือนสิงหาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ สิงหาคมแล้วนะ เลยครึ่งปีมาแล้วนะ สัญญาณอันตรายบางอย่างคุณน่าจะรู้แล้วใช่ไหมนะคะ อ้าว เรามาดูที่การงานเลยแล้วกัน เดี๋ยวคุณจะคิดมากนะคะ ในเดือนนี้ งานของคุณนั้น ยังเป็นไปได้ด้วยดี ทำไปเรื่อยๆ เหนื่อยก็พักนิดนึง และก็ทำต่อไป นะยังเป็นไปตามปกตินั่นเอง นะคะ ตัวคุณเองก็ค่อนข้างที่จะดูมั่นใจในตัวเอง ดูมั่นใจในตัวเองนะคะ แล้วก็ไม่ ไม่รู้สึกว่ามันด้อยค่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ ไม่รู้สึกว่าตัวเองเอ่อ เหมือนคนที่เอ่อกระจอกงอกง่อย ไม่ใช่ ไม่ใช่ แต่พูดไปพูดมาคนสมัยนี้เท่าเทียมกันหมดทุกคนนะคะ ทุกคนเท่าเทียมกันหมดค่ะ ไม่มีใครเหนือใครนะคะ สรุปการงานของคุณในเดือนนี้ผ่านแน่นอนค่ะ ไม่เหนื่อย ไม่เปลี้ย ไม่เพลีย ไม่ยุ่งมากมายอะไร บางจังหวะก็นิ่งบ้าง บางจังหวะก็เออก็มาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเดือนนี้การงานอาจารย์ให้คุณผ่าน นะคะ แต่ถ้าจะยุ่งหน่อยนะ ยุ่งหน่อยคงจะเป็นพวกออกแบบรับเหมาก่อสร้าง อันนี้ยุ่งหน่อย นิดนึง ไม่มาก โปรเจกต์งานเข้า แต่มันก็ทำมาทำได้ซึ่งเงินนะคะ เงินเข้าค่ะ ทุกสาขาอาชีพการเงินของคุณในเดือนนี้ ดีมาก ได้เยอะมากเลยค่ะ นะคะ แต่ไพ่ขึ้นมาอย่างนี้ บอกให้คุณประหยัด แต่ตรงนี้มันให้คุณแยกเงินออก ให้คุณแยกเงินออกนะคะ เพื่อครอบครัว เพื่อลูกหลาน เพื่อตัวคุณเอง นะคะ คุณจะได้ คือตรงนี้คุณมั่นใจตัวเองตรงนี้ เพราะว่าการเงินของคุณมันดีมากอยู่แล้ว อย่าลืมเก็บเงิน เอาไว้ใช้ในยามที่ทุกข์ยากด้วย เดี๋ยวคุณจะเข้าใจที่อาจารย์พูดมาเนี่ย พูดมากี่คลิปแล้วไม่รู้ สิงหานี้ก็น่าจะเข้าใจแล้ว แต่เดือนนี้คุณได้เยอะ คุณต้องแบ่งเก็บ ยังไงก็ต้องแบ่งเก็บให้ได้ เงินเอาไว้ในธนาคาร เอาออกมาเป็นเงินสดเฉพาะจำเป็นเท่านั้น คือวิธีการแก้ไขปัญหาเงินเฟ้อในครอบครัวเราเอง ของแพงนั่นแหละ เดี๋ยวเงินเราจะเสื่อมค่าไปอีก นะคะ หลายคลิปมากเลยที่อาจารย์ไม่ได้บอกเรื่องเงินเสื่อมค่าเนี่ย วิธีการแก้คือเอาเงินเราไว้ในธนาคาร สแกนจ่าย สแกนจ่ายนะ แต่บางที่อาจจะต้องใช้เงินสดก็ต้องพกกันบ้างนิดนึง นะคะอ่ะ สรุปการเงินก็ผ่าน อย่าลืมเก็บประหยัดแยกเป็นค่าใช้จ่ายให้มันดีๆ ทำบัญชีครัวเรือนดีๆ นะคะ นะต่อไปเรื่องสุขภาพ ปกติสุขดีไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพ แต่ก็ต้องมีเรื่องนิดๆหน่อยๆบ้างล่ะ นะคะ บางท่านอาจจะ อืม เจ็บนิดๆหน่อยๆ ภายในบ้าน ในบางท่านไม่ใช่ บางท่านต่อเติมบ้านหรือบ้านสร้างบ้านใหม่ อันนี้ก็เป็นเป็นผลดีไป บางคนก็อย่างที่บอกไปรับเหมาก่อสร้าง ขายอุปกรณ์ก่อสร้าง ก็แล้วไปก็เป็นด้านดีไปด้านบวกไป แต่บางท่านที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องพวกนี้ มีแน่นอนฟกช้ำดำเขียวอะไรมีแน่นอน ไม่เกิดขึ้นกับคุณก็เกิดขึ้นกับเด็กๆที่บ้าน ไม่เยอะไม่มากนิดหน่อยเอง นิดเดียวเอง นะคะ มันแต่มันก็เกิดไงมันเกิดฉับพลันนะคะ มันอยู่ๆมันก็เกิด อยู่ๆมันก็เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม ถ้าไม่เป็นอย่างนี้ก็จะเป็นพวกเอ่อ ที่มันเป็นด่วนๆน่ะ ท้องเสียปวดฟันก็ใช่นะ ไฟดูดก็ใช่นะ เร็วๆด่วนๆน่ะ เป็นอย่างนั้น แต่ไม่เยอะไม่มาก นิดเดียว นิดเดียว แต่ก็ผ่านค่ะ ยังไงสุขภาพของคุณเดือนนี้ก็ผ่าน นะคะ อืม ต่อไปเรื่องความรักดีกว่า คนโสดในเดือนนี้ อืม ขอให้คุณเปลี่ยนชีวิตตัวเอง เปลี่ยนไลฟ์สไตล์ตัวเองนะคะ ไปเรียนอยู่กับเพื่อน ไปเรียนกลับมาอยู่กับบ้านนะ ไปทำงานอยู่กับเพื่อน ไปทำงานแล้วอยู่กับบ้าน อ้าวจบเข้าหอพัก เข้าบ้านเช่า อ้าวจบกัน เราต้องเปลี่ยน เปลี่ยนสถานที่ เปลี่ยน movement ตัวเอง ทำงานแล้วเลิกงานแล้ว อ่า เราไม่ขึ้นแท็กซี่ เราขึ้นรถไฟฟ้า เราไม่ขึ้นรถไฟฟ้า เราขึ้นสองแถว เราไม่ขึ้นสองแถว เราขึ้นรถเมล์ เราไม่ขึ้นทั้งหมดเลย เราเดิน เราเปลี่ยนวิถีเรา เพื่อจะได้ไปพบเจอคนที่หน้าตาแปลกๆใหม่ๆบ้าง นอกจากสถานที่เดิมๆนะคะ คนเดิมๆที่เราเคยเจอ เปลี่ยนไปค่ะ เราจะได้มีโอกาสในการพบเจอผู้คนมากขึ้นกว่าเดิม ซึ่งจะทำให้เรามีโอกาสพบเจอคู่นั่นเอง นะคะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนั้นในเดือนนี้ ในเดือนนี้คุณเป็นคน คิดมากไปเอง จุกจิกเล็กๆน้อยๆก็เอามาคิด จนระเบิดแตกเลยค่ะทะเลาะกับแฟน แบบไม่มี เหตุผล นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเดือนนี้คุณต้องระมัดระวังเรื่องนี้ด้วย ครอบครัวคุณอบอุ่นดีอยู่แล้วค่ะ แฟนของคุณในเดือนนี้ก็ดีอยู่แล้ว คุณคิดมากไปเองในเดือนนี้ นะคะตัวจบเป็น Hermit ไม่ต้องห่วงเรื่องนี้ ไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหาอย่างนั้น อย่าไปคิดมากนะคะ มองในแง่บวกเข้าไว้ คิดซะว่าแฟนเราคือเพื่อนเรา อย่ามองแบบเป็นสิ่งของ เจ้าเข้าเจ้าของ ให้มองว่าเธอและเขาคนนั้นคือเพื่อน เพื่อนร่วมชีวิตของเราคนหนึ่ง ที่จะอยู่ ที่จะอยู่ดูแลกันไปจนแก่เฒ่า คิดแค่นี้นะ มันก็จะเบาลงเยอะ คนมีคู่นะ อืม ประมาณนี้ ประมาณนี้นะคะ ส่วนเรื่องที่จะติติงคุณนั้นแทบจะไม่มีอะไรติ ก็คงจะเป็นเรื่องตัวคุณ ถ้าหากว่าตัวคุณที่ คือโอเค คุณเป็นคนมั่นใจในตัวเองอยู่แล้วก็ดีไป แต่ถ้ามันด้านกลับล่ะ ด้านกลับที่ อันนี้เป็นด้านบวกใช่ไหม ถ้าเป็นด้านลบล่ะ วางก้าม ข่มคน นะ ชวนคนทะเลาะชกตีตบต่อยอะไรเงี้ย มันก็ดูไม่ดี ดูไม่น่ารักเลย แต่โชคดีตามหน้าไพ่นี้คุณเป็นคนน่ารัก คือคุณมาแค่มั่นใจในตัวเองเฉยๆ ดูภาคภูมิใจในตัวเองเฉยๆในเดือนนี้ ไม่ได้ ไม่ได้เป็นคนอย่างนั้น แต่ก็ต้องเตือนไว้ก่อน เพราะว่า อ่า บางสิ่งบางอย่างที่มันปรุงแต่งมากจนเกินไป เราอาจจะหลงทางได้ หลงทางตรงนี้คือจิตใจเราหลงทางได้ มัน มันจะทำให้บุคลิกของเราออกมาเป็นอย่างนั้น แล้วมันจะดูไม่ดี ดูไม่น่ารัก ดูไม่น่าคบหา แล้วก็ไม่น่าเข้าใกล้ นะคะ เพราะคนเรา ว่า ว่าตัวคุณเองดูมีเสน่ห์อยู่แล้ว ไม่ต้อง ไม่ต้องวาง วางมาดมาก เท่านั้น นะ ไม่ต้องวางมาดมาก ธรรมดา แล้วก็เป็นสาวมั่นหนุ่มมั่นกันธรรมดาก็พอ นะคะ มันทำให้คุณดูน่ารัก นี่นะคะ น่า หมดแล้วชาวราศีเมถุน แต่เดือนนี้การเงินคุณดีมากเลยนะ เงินคุณได้เยอะมาก นะคะ อืม เมื่อเงินมันดีแล้วเศรษฐกิจ ในกระเป๋าตังค์เรามันดีแล้วเราก็ลุยต่อได้ใช่ไหม แค่เรื่องนี้เรื่องเดียวนะ มันก็โอเคแล้วนะ ในเดือนนี้ อ่า หมดแล้วค่ะ หมดแล้ว เดี๋ยวคลิปจะยาวไปเนาะ อาจารย์เป็นคนไม่ชอบคลิปยาวขอโทษด้วยนะคะ อ่ะ ตามหน้าไพ่นี้ก็หมดแล้วนะคะ ก็ขอทุกท่านประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้าน ทั้งการงานการเงินและความรัก สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ